ก้าวแรกของ Hadara เลยนะคะ มันก็มาจากการที่นิ้งเนี่ยมีความคิดที่จะพัฒนาสิ่งเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆทำไมการสะพายกระเป๋ามันต้องเป็นอะไรที่แบบได้แค่สวย แต่ทำไมจะใช้ชีวิตกับมันมันถึงยากจัง จะหยิบจับหาของอะไรก็ยาก แถมสะพายสิ้นวันมาปวดบ่าไปอีกไปเที่ยวก็ไม่สนุกใช่ไหมคะ มันเลยกลายเป็นไอเดียธุรกิจใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ ซึ่งก็คือกระเป๋าฮาดาราที่ว่าเออน้ำหนักต้องเบาสิ สายสะพายต้องสบายสิ ช่องจัดเก็บผู้หญิงต้องใช้งานง่าย เพราะมันคือกระเป๋าที่นิ้งตั้งใจทำมาให้มันเป็นเหมือน solution นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักของทุกๆ คนในทุกๆวันจริงๆ เพราะกระเป๋าเนี่ยเป็นเพื่อนรักของผู้หญิง ผู้หญิงจะออกจากบ้านต้องมีกระเป๋า มันแบบตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานเรา ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่ตอนนั้นนิ้งคิดว่ามันต้องมีอีกกระเป๋าอย่างเงี้ยอยู่ในโลกอ่ะ ไม่ใช่มันแค่แบบเป็นกระเป๋าที่เรารักมันอ่ะ แต่มันต้องรักเรากลับด้วยอ่ะ กระเป๋าที่รักเราจริงๆเนี่ยที่อยู่กับเราทุกๆวันอ่ะ มันคือเหมือนอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่เหมือนเป็นครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ย กระเป๋าหลาย ๆ แบรนด์ที่เห็นในท้องตลาด เปิดตัวมาก็มาจากดีไซเนอร์มาจากบริษัทเป็นคนดีไซน์ใช่ไหมคะ แต่ Hadara เนี่ยตั้งแต่เราเปิดมาเนี่ยเราฟังคอมเมนต์จากลูกค้าเป็นหลักเลย เราพัฒนาออกรุ่นนี้ไปลูกค้า feedback ยังไงกลับมา เราเอาคอมเมนต์นั้นอะมาพัฒนาในรุ่นต่อๆไป เกิดเราไม่รับฟังแล้วเราเลือกที่จะ ignore อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสินค้าที่ไม่ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าไปเรื่อยๆ และลูกค้าสุดท้ายเขาก็จะไม่กลับมา เราเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราก็ต้องทำให้มันดีเพื่อให้คอมเมนต์นั้นหายไปสิ คอมเมนต์ลูกค้ามันทำให้เกิด innovation เลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งเชิงลบทั้งคอมเมนต์เชิงแนะนำเราเก็บหมด เพราะว่าคอมเมนต์เชิงลบเนี่ยมันทำให้เราแก้ไขปัญหาให้กระเป๋าเราไม่มีจุด flaw คอมเมนต์เชิงแนะนำเนี่ยมันทำให้เราเกิด innovation สองอย่างเนี้ยมันทำให้กระเป๋าเราแล้วก็แบรนด์เราเนี่ยแข็งขึ้นเรื่อยๆ คือทุกๆ องค์ประกอบของกระเป๋าเนี่ยมันมาจากลูกค้าเป็นคนดีไซน์ เป็นกระเป๋าที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบ เหตุผลที่ฮาดาราทำยอดขายสะสมได้มา หกร้อย กว่าล้านเนี่ยตั้งแต่เปิดแบรนด์มาเนี่ยก็เพราะว่าเราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาจากความต้องการของลูกค้าจริงๆถ้าบอกเราเราก็ฟังเรารับทุกคอมเมนต์แล้วเราก็เอามาปรึกษากับทีม แล้วก็ดูด้วยว่าปริมาณคอมเมนต์ที่เข้ามามันมีมากน้อยแค่ไหน โชคดีที่แบรนด์ฮาดาราค่ะเป็นแบรนด์ที่ เหมือนตัวนิ้งเองเป็นคนสื่อสารกับลูกค้า นิ้งออกไลฟ์เองทำให้ลูกค้าเนี่ยกล้าเปิดใจที่จะบอกเราว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ criteria สำหรับแบรนด์อื่น ทุกๆคอมเมนต์ลูกค้ามันมาถึงนิ้ง แล้วก็มาถึงทีมดีไซเนอร์จริงๆแล้วจริงๆการที่ได้ไลฟ์คุยกับลูกค้า การที่ได้เห็นเขาแบบมาคอมเมนต์ว่าแบบโอ๊ยสวัสดีค่ะคุณนิ้งไม่แต่มันเหมือนมันมันก็เหมือนคุยกับเพื่อนไปด้วยเราก็ไม่เบื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย และการที่เขาพูดมาเราเห็นว่าเขาต้องการอะไร มันก็รู้ว่าเออเขาสนใจเรา ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาในการเตรียมตัวการรีแบรนด์ครั้งนี้นะคะอยากจะบอกว่านิ้งกับทีมงานเนี่ยทุ่มเทมากๆเลยค่ะ ที่เราเฟ้นหาผู้ผลิต แล้วก็วัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วโลกเพื่อมาผลิตกระเป๋านะคะ ที่ยังคงคอนเซปต์ช่องเยอะเบาสบายไหล่แต่จะมาในดีไซน์ที่สวยกว่าเดิม มั่นใจว่าปีนี้สินค้าฮาดาราทุกๆรุ่นที่จะออกมาเนี่ยจะต้องถูกใจลูกค้าในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอนค่ะ แล้วในการรีแบรนด์ใหม่ของเราในปีนี้มันจะเป็นการ uplift หน้าตาทุกอย่างของฮาดาราค่ะ ให้เป็นกระเป๋าที่ ไม่ใช่แค่สวยมากๆ แต่จะเป็นความสวยพร้อมกับความรักที่มีให้กับคนที่ใช้กระเป๋าเราทุกๆคน เรานะคะมีการพัฒนานะคะทั้งในส่วนของดีไซน์ แล้วก็แน่นอนช่องจัดเก็บแล้วก็วัสดุที่ดีขึ้นกว่าเดิม อย่างอันนี้ดีไซน์ของปีนี้นะคะ เราก็ได้มีการอัปเกรดนะคะ คุณภาพของวัสดุให้มีความแข็งแรงคงทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มีการเลือกใช้หนังวีแกนเนาะในหลาย ๆ สินค้าที่เราใช้นะคะ ก็คือจะเป็นหนังที่รักโลก เราเน้นเลยว่าเราจะไม่ใช้วัสดุที่ทำร้ายสัตว์ โดยที่เราเลือกใช้หนังวีแกนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆ กับเราที่อยู่กับไนลอนมาตลอด แปด ปี เป็นโจทย์ที่ใหญ่มากๆ และเราก็กลัวมากๆว่าลูกค้าเนี่ยจะ anti กับคอนเซปต์นี้นะคะ แต่ผิดคาดคือเราโชคดีมากๆที่ลูกค้าเห็นความตั้งใจของเราที่เราไม่ได้ทิ้งความเป็นเราจาก product line ใหม่นี้ออกไป ในคอลเลกชันที่เรียกว่า Light Carry ซึ่งเป็นกระเป๋าหนังวีแกนล้วนเลย แต่ยังคงคอนเซปต์เราอยู่ก็คือมันต้องช่องเยอะ มันยังต้องน้ำหนักเบา แล้วก็มันต้องสบายบ่าทำยังไงก็ได้ออกมาให้มันสะพายแล้วมันยังต้องสบาย ไม่ต่างจากกระเป๋า Hadara คอลเลกชันที่ผ่านๆมา และลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆ ถึงขนาดที่ว่ารุ่นแรกที่เปิดตัวมาเนี่ยโซเอาภายใน สาม วันแรก และหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยนิ้งเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบเป็น perfect เป็น perfectionist อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆนิ้งอ่ะเป็นคนที่แบบสบายสบายง่ายๆมากๆค่ะ ไม่ได้ดีไม่ได้เก่งไปทุกอย่างนะคะ มีหลาย ๆ อย่างที่เราก็ต้องพัฒนาต้องแบบว่าเหมือนหาความรู้ให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา พอเราได้มาเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจเนี่ยเราต้องดิ้นรนค่อนข้างเยอะเหมือนกันมันเลยเป็นเหมือนนิสัยที่ shape เหมือนนิสัยนิ้ง ตรงนั้นขึ้นมาว่าเออเราต้องแบบเหมือนพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคนที่เหมือนกำลังมองหาแนวทางที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเหมือนถ้าเราทำอะไรที่มันทำให้เราตัวเราดีขึ้นทำให้เราเก่งขึ้น แล้วเรามีความสุขเนี่ยทำไปเลยค่ะ อย่าได้รอรับรองว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันแน่นอน อยากจะบอกเคล็ดลับนิดนึงว่าให้เริ่มจาก small wins ก็คือความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันก่อน อย่าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่หรือสูงเกินไป รู้สึกภูมิใจที่เราไม่ยอมแพ้กับปัญหาต่างๆ ที่เราเจอมาค่ะ ทั้งคอมเมนต์ลบๆจากลูกค้า ทั้งปัญหากับซัพพลายเออร์ เฟ้นหาจนเจอกับผู้ผลิตที่ดีที่สุด กับวัสดุที่ดีที่สุด ดีใจที่เราไม่ล้มเลิกความพยายาม เพราะว่าถ้าเราล้มเลิกความตั้งใจของเราที่เราจะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เราเจอมาตลอดในวันนั้นน่ะ มันก็จะไม่มีฮาดาราที่มีคุณภาพที่ดีเป็นที่ยอมรับกับลูกค้านับแสนแสนคนในวันนี้